สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องที่รับชมอยู่ในช่อง YouTube ของโหน่ง วิชิตชัย Channel ครับผมกราบสวัสดีวันที่ สิบ ตุลานะครับมันออกพรรษาลาพระเจ้าครับพี่น้องครับ คิวงานรถแห่เฮากะบ่มีงานนะครับคิวว่างนะครับสำหรับวันนี้ หลังจากที่เมื่อวานเราทำการแสดงกันอยู่ที่เมืองพลนะครับ เราก็กลับบ้านเขาขอนแก่นนะครับเพื่อที่จะนะครับพักผ่อนนะครับสำหรับวันนี้วันที่สิบนะครับเราก็ได้พาทีมงานนะครับมาทำบุญนะครับวันออกพรรษากันนะครับในช่วงเช้านะครับผมหลังจากนี้ก็สิไปส่งน้องไดมอนด์นะครับเขาเรียนอยู่ที่ค่ายศรีพัชรินทร์นะครับผมเรียนรอดอนะครับพี่น้องครับ ตามกันมาครับพี่น้องเฮาไปทำบุญน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อไปทำบุญน้ำกันนะครับเจดีย์เก้าชั้นครับพี่น้องครับวัดพระธาตุเจดีย์เก้าชั้นวัดหนองแวงนะครับผมตามมาครับพี่น้องตามมากำลังสิเข้าไปด้านในนะครับมาตามมาครับพี่น้องตามมาครับผมถือว่าเป็นมื้อดีนะครับวันออกพรรษาเราได้เฮ็ดบุญนะครับผมก็เชิญชวนพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงยกมือสาธุอนุโมทนาสาธุนำกันนะครับเข้ามาในขั้นตอนแรกนะครับก็จะทำบุญนะครับตามกำลังศรัทธานะครับเอาเงินหยอดเข้าไปในบาตรนะครับผมครับหลังจากที่นะครับหยอดเหรียญใส่บาตรแล้วนะครับเราก็มาทำบุญตามกำลังศรัทธาเพื่อจะเอาดอกไม้ธูปเทียนครับพี่น้องครับ ยกมือใส่หัวสาธุนำกันนะครับผมถือว่าเอาบุญนำกันนะครับผมผู้ใดที่บ่ได้ออกไปวัดไปวาผู้ใดบ่ได้เฮ็ดบุญนะครับยากเวียกยากงานนะครับผมถือโอกาสนี้เป็นตัวแทนพี่น้องนะครับสาธุบุญนำกันได้พี่น้องนะครับตามมาตามมาครับผมตามมานี่คือวัดพระธาตุหนองแวงนะครับผมวัดเจดีย์เก้าชั้นครับพี่น้องครับก็ได้พาทีมงานนักดนตรีพาลูกไส้นะครับมาทำบุญกันนะครับผมแล้วก็สิท่องพิธีรีตองแน่จังน้อยผมมองกับบ่เห็นแล้วครับพี่น้องครับก็ขออธิษฐานจิต นะครับถ่ายรูปในจังหวัดโอ้แชะเออ อธิษฐานเอาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผมถือว่าเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับผม บัดนี้ก็ จะหาสังฆทานนะครับหาบ่พ้ออยู่ไสเนาะสังฆทานเนาะ ป้องใดเนาะ ถามเพิ่นเบิ่งก่อน อีกฝั่งหนึ่งครับผม เห็นแล้วครับผมเห็นแล้ว มีสังฆทานแล้วนะครับผมก็แล้วแต่เราจะ ตามกำลังศรัทธาของเรานะครับให้เท่าใด นะครับผมก็หยอดเข้าไปในตู้เซฟเพิ่นคือเก่านะครับตู้เซฟทำบุญนะครับเราก็จะเอา เอาผ้า เหลืองไป เราจะไป ทำบุญต่อครับพี่น้อง อ่าบัดนี้เลือกเอาก่อนจะเกี่ยวอันใด คนละอันคนละอันมามามา ไป เอาแอดมินถือบัดนี้ อันนี้ก็ จะเอาซองนะครับใส่ปัจจัยในซอง นะครับ เพื่อจะร่วมทำบุญในวัดก็แล้วแต่เพิ่นที่เอาไปเฮ็ดอิหยังแล้วเอาทำบุญไปแล้วนะครับ ขอซองนำเพิ่นก็ เขียนชื่อครับพี่น้อง ชื่อครอบครัวคนในครอบครัวแล้วก็สมาชิกคนที่ทำการทำงานนำนะครับบ่ว่าสิเป็น Wonderful Bar พัทยา นะครับผมหรือว่าจะเป็นร้านศิลปินอีสานพัทยา พร้อมกับรถแห่ศิลปินอีสานออนทัวร์ขอนแก่น นะครับผมจำนวนที่ถวายปัจจัยนี่ก็ หนึ่งพัน บาทพร้อมครอบครัว นี่ หนึ่งพัน บาทพร้อมครอบครัวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องที่เบิ่งคลิปอยู่นี่ก็ ยกมืออนุโมทนาสาธุนำกันนะครับพี่น้องครับ อนุโมทนาสาธุนำกันนะครับได้บุญนำกันนะครับบ่ว่าสิเป็นบุญน้อยบุญใหญ่ นะครับก็ถือว่าบุญคือเก่าครับพี่น้องครับตามกำลังศรัทธาเฮามอบให้กับวัดนะครับผมถือว่ามาทำบุญเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้เราก็มานะครับถวาย นะครับสังฆทาน นะครับผม ถวายสังฆทานนะครับก็รอคิวก่อนแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ
ขออนุโมทนากับทุกท่าน ที่ได้ตั้งจิตตั้งใจในการมาทำบุญถวายสังฆทาน
นะครับเพราะว่าคนมันหลาย คนมันหลายแฮงนะครับผมอยู่วัด
และเครื่องไทยธรรมทั้งหลายในนี้
หนองแวงนะครับริมบึงแก่นนครครับพี่น้องครับ
ก็ขอบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้กระทำแล้วในวันนี้
ถนนเส้นเอ่อเมืองเก่าเคหะ
จงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวปัจจัย
นะครับผม หรือจะมาเส้นทางริมบึงแก่นนครบ้านตูมก็ได้นะครับผม
ส่งผลดลบันดาลให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองพร้อมด้วยปฏิภาณธรรมสารสมบัติคุณสารสมบัติ ไป เข้ามาแล้วก็เตรียมเต้าน้ำที่ขวดน้ำ
อ่ะ ถึงคิวแล้วนะครับพี่น้องครับ
เข้ามาด้วย เพื่อเวลาที่เราส่งใจอุทิศส่วนกุศลเราก็ส่งใจไปกับสายน้ำที่เราหยดลงไป
นะ ยกมืออนุโมทนาสาธุนำกันนะครับตั้งนะโมสามจบนำกันครับพี่น้อง
ระลึกนึกถึงบุคคลอันเป็นที่รัก ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นบิดามารดาปู่ย่าตายาย หรือบุคคลนั้นเป็นที่รัก ไม่ว่าจะผู้มีพระคุณ หรือบุปการีชนทั้งหลายที่ท่านได้ล่วงลับไปแล้ว เมื่อเราได้บุญสร้างกุศล แล้วก็ตั้งใจอุทิศส่วนกุศลไปสู่บุคคลอันเป็นที่รัก และท่านเหล่านั้นก็จะได้มาอนุโมทนามารับส่วนบุญส่วนกุศลที่เราได้ตั้งใจในการอุทิศส่วนกุศล เมื่อญาติโยมพร้อมแล้ว ก็ตั้ง นะโมสามจบพร้อมกัน ยานิ ติจีวรานิ สัปปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ จตุปัจจยานิ ติจีวรานิ สัปปะริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งสังฆทาน จตุปัจจัย ผ้าไตรจีวร พร้อมของอันเป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ เพื่อให้เกิดประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้า และแก่ญาติของข้าพเจ้า มีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ลูกหลานญาติมิตร และเจ้ากรรมนายเวร เป็นต้นด้วย สิ้นกาลนานเทอญ สาธุ เข้ามาถวาย เป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยส่งผลดลบันดาลให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองพร้อมด้วยปฏิภาณธรรมสารสมบัติคุณสารสมบัติบริวารสมบัติทุกทิวาราตรีกาลด้วยกันทุกคนเทอญ ต่อไปตั้งใจกรวดน้ำรับพร ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุม หัง ขิปปเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขังพะลังสาธุ สาธุสาธุ พุทธาติโตมหาเตโชธรรมจันโทรสาหโร สังฆสารปโนเสโท พุทธังปฏิทิธัมมังปฏิทิสังฆังปฏิทิ สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการยะตถาคโต สิทธิเตโชชโยนิยังสิทธิลาโภนิรันตรัง กายสิทธิวาจาสิทธิ มโนสิทธิสัพพกัมมังปฏิทิเมสัพพสิทธิ ภวันตุเต
อ่ะ
สา
สาธุสาธุ
ธุ สาธุ
สาธุ สาธุ เอาบุญนำกันนะครับพี่น้องครับ
ตั้ง ท่านผู้ใดตั้งจิตตั้งใจ
เป็นอันเสร็จพิธี
การมาทำบุญได้สั่งสมบารมีสั่งสมคุณความดีและขอทุกท่านโชคดีไปปีใหม่
นะครับผม การทำบุญวันออกพรรษานะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ